ฝรั่งมีดีอะไรทำไมสาวไทยส่วนใหญ่นะคะ ถึงอยากได้ฝรั่งมาเป็นแฟนหรือแม้กระทั่งสาวเอเชียหลายๆประเทศก็ตามนะคะ วันนี้เรามาฟังกันค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสาเหตุที่ผู้หญิงเอเชียชอบฝรั่งนะคะ ซึ่งสายฝอเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะคะ ในหมู่สาวๆเอเชียนะคะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ สาวฟิลิปปินส์ที่เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับสาวไทยนะคะ เพราะว่าพวกเธอนะคะมีนะคะจุดเด่นของเขาก็คือเขาพูดภาษาอังกฤษได้ดีค่ะ ซึ่งแตกต่างจากสาวไทยนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ภาษาค่ะ แต่ว่าสาวไทยเราก็มีจุดเด่นค่ะนะ เรามีจุดแข็งเหมือนกันนะคะ เรื่องความเอาใจใส่ ความอ่อนหวานนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่เรานะคะสามารถเอาชนะใจผู้ชายได้นะคะ แล้วสาวไทยเราก็เป็นส่วนมากด้วยนะคะ ในต่างประเทศที่ได้แฟนฝรั่งค่ะ ขอเพียงแค่คุณค่ะ รีบกำจัดจุดอ่อนเรื่องภาษานะคะ ก้าวผ่านความกลัวไปให้ได้ ขอแค่กล้าค่ะ แกรมมาเอาไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องเป๊ะค่ะ ขอให้คุณกล้าที่จะพูด กล้าที่จะวิดีโอนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเหตุผลนะคะ ทำไมนะคะ เราเราเนี่ยนะคะ หรือสาวเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ชอบหนุ่มฝรั่งนะคะ พวกเขามีดีอะไรนะ ทำไมใครๆก็อยากที่จะได้เขามาเป็นแฟนนะคะ และบอกเลยว่าตอนเนี้ย ณ ตอนนี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกแล้วนะคะ เพราะว่าโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ เทคโนโลยีนะคะ มันทำให้โลกของเราเนี่ยแคบลงนะคะ ความเป็นไปได้มันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าความกล้าแค่นั้นค่ะ แล้วก็เก็บเทคนิคดีๆค่ะ ตรงนี้เอาไปใช้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ที่เราสาวๆเอเชียเนี่ยชอบฝรั่งก็คือนะคะ การที่เราต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ จุดประสงค์นะคะ ของเราสาวเอเชีย สาวไทย สาวฟิลิปปินส์ เวียดนามพวกนี้นะคะ เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เราเห็นคนอื่นเนี่ยมีแล้วนะคะ พอคนอื่นมีแฟนฝรั่งปุ๊บ เขาก็มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นนะคะ ได้กลับไปสร้างบ้านสวยๆให้พ่อแม่ที่ต่างจังหวัดใช่ไหม ทีนี้แล้วเราก็ยังอะไรได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ สานฝันในวัยเด็กของเราอีกต่างหากนะคะ หลายๆคนนะคะ จริงๆคุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่โอเคแล้วที่ประเทศไทยนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องการนะคะ นะ ต้องการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีโอกาสได้ท่องเที่ยวนะคะ ในหลาย หลายๆประเทศนะคะนะพอมีแฟนฝรั่งปุ๊บมันก็เลยได้เที่ยวโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะหรือในบางกรณีค่ะทุกอย่างมีพร้อมหมดแล้วคุณต้องการแค่เพื่อนนะคะเพื่อนคู่ชีวิตนะคะบางคนอายุเยอะแล้ว <coughs> เราต้องการแค่คู่ชีวิตนะคะในเบื้องบั้นปลายชีวิตที่จะมาเป็นเพื่อนกันนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันบางครั้งเนี่ยไอ้เรื่องเรื่องอย่างนั้นน่ะมันไม่มีแล้วมันไม่มีกันแล้วนะคะเพียงแต่ว่าต้องการคนมาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าบางครั้งเนาะลูกหลานก็โตๆกันหมดแล้วแล้วเขาก็แยกแยกย้ายกันไปหมดแล้วนะคะเหลือเราอยู่บ้านคนเดียวนะคะเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นที่มาของการที่เรานะคะเริ่มต้นที่จะหาคู่ชีวิตในวัย ปลายๆกันแล้วใช่ไหมคะและนี่คือค่ะความฝันของสาวๆหลายๆคนข้อที่สองนะคะทำไมสาวเอเชียถึงชอบหนุ่มฝรั่งค่ะเรื่องความโรแมนติกค่ะเรื่องความโรแมนติกเนี่ยต้องยกให้หนุ่มฝรั่งเลยค่ะคุณอาจจะไม่เคยพบว่าใครนะคะจะมาเอาใจคุณได้ดีขนาดนี้นะคะพี่คิดว่าคุณจรเนี่ย โรแมนติกแล้วนะนะแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะได้ไปปาร์ตี้คนสวีเดนค่ะแล้วก็สาวๆคุยกันทำให้รู้ว่าถึงเขานะคะจะแต่งงานอยู่กินกันมาแล้วสิบปียี่สิบปีผู้หญิงที่นี่ค่ะเขายังได้รับดอกไม้จากสามีตัวเองค่ะแทบทุกอาทิตย์นะคะพอหันกลับมาดูตัวเองเอ้าฉันได้ปีหนึ่งเนี่ยได้ไม่กี่ช่อเองนะทีนี้แต่ไอ้คำพูดที่เคยบอกเพื่อนๆค่ะว่า อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะก็เลยคิดบวกค่ะคิดบวกแล้วเราเองเนี่ยแหละค่ะเคยบอกคุณจรว่าดอกไม้เนี่ยมันแพงอย่าซื้อถ้าจะซื้อขอเป็นทองดีกว่านะคะนะก็เลยแบบว่าเอาตัดไอ้ความคิดตรงนี้ออกไปว่าเฮ้ยสาวสวีเดนนะคะเขาได้ดอกไม้จากสามีแทบทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแบบนี้ค่ะโรแมนติกขนาดไหนนะคะเรื่องการดูแล take care เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะต้องยกให้หนุ่มฝรั่งค่ะแน่นอนเลยถ้าคุณได้หนุ่มฝรั่งเป็นแฟนเนี่ยคุณจะได้รับการบอกรักทุกวันจากแฟนนะคะการแสดงออกถึงความรักของฝรั่งเนี่ยแหละค่ะที่แตกต่างนะคะที่แตกต่างแล้วมันก็ทำให้ความรักของคุณเนี่ยเบ่งบานค่ะนะคะนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องเจอคนที่ใช่ด้วยนะคนที่ใช่นั่นคือเขาพร้อมที่จะทำให้กับคุณพร้อมที่จะดีกับคุณคนที่คลิกกันจริงๆนะคะแล้วก็เป็นรักที่ดีนะคะถ้าคุณเจอรักที่ดีแน่นอนเขาจะ take care ดูแลคุณทุกอย่างค่ะแล้วการบอกรักแบบนี้ไม่ไกลเกินฝันแน่นอนค่ะนะคะเขาทำให้คุณทุกวันวันละหลายๆรอบเชียวล่ะค่ะ ข้อที่สามค่ะ เรื่องงานบ้านค่ะ ไม่ใช่หน้าที่ของผู้หญิงเสมอไปค่ะ ถ้าคุณได้แฟนฝรั่งเป็นแฟนนะคะ ถ้าคุณมีแฟนฝรั่งคุณจะพบว่าเขาเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่าง ทำงานบ้านได้ทุกอย่างเหมือนผู้หญิงเลย ทำในหน้าที่ที่ผู้หญิงทำ เช่น ทำอาหารล้างจาน ทำความสะอาดบ้านซักผ้ารีดผ้าพวกนี้ค่ะ ผู้ชายฝรั่งจะทำเป็นหมดนะคะ แล้วเขาก็จะไม่ปล่อยให้คุณทำคนเดียวแน่นอนด้วยค่ะ เขาจะช่วยคุณทุกอย่างเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะต้องทำงานนอกบ้านมาแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้านเขาก็ยังช่วยเหลือคุณ เขาจะไม่คิดว่าเฮ้ยเขาทำงานเหนื่อยมาแล้วนะ เขาจะคิดว่าเอ่อเราเป็นหุ้นส่วนชีวิตกัน เราต้องช่วยกัน หน้าที่ทำงานบ้านไม่ใช่หน้าที่เราคนเดียวนะคะ เขาต้องช่วยเราด้วยนะคะ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงของแต่ละครอบครัวด้วยนะคะ ที่ตอนแรกเนี่ยพี่ทอจะบอกว่าการที่เราเข้ามานะคะ เราเป็นผู้หญิงไทยนะคะ เราโดนอบรมสั่งสอนมาว่าหน้าที่งานบ้านเนี่ยเป็นของผู้หญิงนะคะ พอเราเข้ามาในชีวิตเขาปุ๊บ เราก็ทำให้เขาทุกอย่างนะคะเขาก็เรามาทำให้เขาทุกอย่างโดยบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยฉันทำเอง อันนี้หน้าที่ของฉันนะคะ ไม่ต้องช่วยฉันนะคะ นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะสาวๆ คุณกำลังสอนนิสัยไม่ดีให้กับแฟนของคุณแล้วนะคะนะคะ คุณกำลังสอนวิธีที่ผิดให้กับเขาแล้วค่ะนะคะ คือ วิธีการนะคะ การที่เรานะคะ สอนแฟนเนี่ยให้เราคิดถึงไปการที่เราสอนเด็กเหมือนกันนะคะ สอนลูกคุณเหมือนกันนะคะ เป็นการที่ spoil ถ้าเรา spoil เขามากไปนะคะ คนที่ลำบากก็คือตัวเราตัวคุณนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะได้รับการอบรมมาแบบนี้ว่าหน้าที่เอ่อเนี่ยเป็นของเรานะคะ แต่เราก็ต้องปล่อยปล่อยให้เขาช่วยบ้างนะคะ อย่าไปห้ามเขาค่ะนะคะ เพราะเขาจะได้ไม่เคยชินไม่ติดเป็นนิสัยของเขานะคะ การที่ผู้ชายช่วยเหลือผู้หญิงมันน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากเลย แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ แล้วเราก็รู้สึกดีดีมากๆเลยด้วยนะคะ ในใน สายตาของตัวพี่ท้อเองนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเออเขาช่วยเราอะนะคะ เขาช่วยเราเขาแล้วเราก็มีความรู้สึกเราเราอยากที่จะให้เขากลับไปด้วยเหมือนกันนะคะ ในสิ่งที่เขาให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สอนสอนนะคะ สอนแฟนก็เหมือนสอนเด็กนะคะ คิดเอาไว้นะคะ อย่าสปอยเขาจนเขาเคยตัวจนเขาจับหยิบจับอะไรไม่ได้เลยนะคะ เป็นคุณชายไปเลยอะไรแบบนั้นไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องทำแบบนั้นนะคะข้อที่สี่ค่ะ ทำไมเราถึงเลือกฝรั่งเป็นแฟนนะคะ ก็เขาหล่อนี่คะ ก็เขาหล่อ ก็เขาตัวสูง ก็เขาตาสีฟ้านะคะ ดั้งโด่งซะขนาดนั้นนะคะ ได้ดูของสวยๆงามๆทุกวันก็คงจะดีนะคะ ทีนี้ ควงไปไหนมาไหนก็เท่ไม่เบาเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเราสาวเอเชียทั้งหมดเลยค่ะนะคะ เพราะเราสาวเอเชียทำไมเราตัวเล็กเราก็อยากได้ผู้ชายที่สูงนะ เราชอบส่วนใหญ่จะชอบผู้ชายที่สูงกว่าเรานะคะนะเราผมดำนะคะ เราก็อยากได้ผู้ผู้ชายผมบลอนด์นะคะ ที่ตรงกันข้ามกับเรานะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นี่แหละค่ะชอบอะไรที่ตรงกันข้ามนะคะ ชอบอะไรที่ตรงกันข้ามกับเรานะคะ แล้วก็หนุ่มฝรั่งเนี่ยก็จะเป็นหนุ่มในฝันนะคะของสาวๆเลยล่ะค่ะนะคะนะบวกด้วยบวกกับความโรแมนติกความเอาอกเอาใจของเขาเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยแหละค่ะตกหลุมรักเขาได้อย่างไม่ยากเลยนะคะ แล้วข้อต่อไปค่ะข้อที่ห้าค่ะ เขาไม่แคร์อดีตค่ะ ผู้ชายฝรั่งเขาจะไม่แคร์อดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราเมืองไทยนะคะ ถ้าคุณผ่านการแต่งงานหรือมีลูกมาแล้วนะคะ คงหาคนที่จะมาจริงใจกับเราได้ยากใช่ไหม แต่ทีนี้กับฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ถือเลยค่ะกับอดีตที่ผ่านมา ว่าคุณแต่งงานมาแล้วกี่ครั้ง คุณมีลูกมาแล้วกี่คนนะคะ แถมยังให้เกียรติแล้วก็ปฏิบัติกับคุณอย่างกับสาวแรกรุ่นเลยเชียวนะคะ คุณอาจจะเป็นเจ้าหญิงของเขานะ คุณจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงของเขาเลยนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่อุปสงค์กับอุปทานมันเท่ากันนะคะ ฝรั่งก็อยากได้สาวเอเชีย สาวเอเชียก็อยากได้หนุ่มฝรั่งเป็นแฟนนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าหนุ่มฝรั่งเนี่ย เอาจริงๆเขาไม่สามารถที่จะหาสาวๆสวยๆนะคะ แบบนี้ได้ที่บ้านเมืองของเขานะคะ ในขณะที่เราเนี่ยสาวเอเชียเนี่ยเรา เราต้องการคนที่เข้ามา support ชีวิตเรานะคะ มันก็เลย match กัน นะคะ ความต้องการมัน match กันนะคะ ทีนี้สาวๆไทยเราเนี่ยก็เลยมีโอกาสมากขึ้นที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ ดินแดนไกลโพ้นนะคะ ทีนี้ปัญหาเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้ค่ะ มีไหม ไม่มี ไม่เยอะเหมือนคน ธรรมเนียมบ้านเรา บ้านเราอาจจะมีปัญหาเนาะ ถ้าเป็นของเกาหลี เกาหลีญี่ปุ่น หรือว่าคนจีนอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีค่ะ จะมีเรื่องปัญหาลูกแม่ผัวลูกสะใภ้นะคะ แต่ว่าในกับฝรั่งเนี่ย มีไหม มีแต่น้อยมากค่ะ น้อยมากนะคะ เพราะเนื่องจากว่าหนุ่มฝรั่งเนี่ยเขาก็จะแยกบ้านไงนะคะ เขาจะแยกบ้าน เขามีชีวิตเป็นส่วนตัวของเขานะคะ แล้วเขาก็จะใช้การตัดสินใจของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ถือว่าชีวิตเป็นของเขาแล้วนะคะ การตัดสินใจเป็นของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่หกค่ะ ฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเขารักแล้วเขารักเลย แล้วเขาก็จะซื่อสัตย์กับคนนั้นๆนะคะ มีเป็นคนๆไป ถ้าอยู่กันไม่ได้เขาก็เลิกกันไปเลย เขาจะไม่มีเล็กมีน้อย มีกิ๊กมีกั๊กอะไรเหมือนคนไทยแบบนี้นะคะ ก็คือความซื่อสัตย์ของเขาจะสูงนะคะ เนื่องจากอะไรนะคะ คือจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนนะคะ เหมือนกันทุกคนแหละ เหมือนกันทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่า ในต่างแดนเนี่ยนะคะกฎหมายของเขาค่ะเด็ดขาดนะคะเขาให้นะคะอำนาจในตัวผู้หญิงเยอะนะคะเขาเขาจะให้สิทธิ์ในตัวผู้หญิงเยอะเพราะฉะนั้นหนุ่มฝรั่งค่ะเขาจะไม่กล้าทำผิดนะคะเขาจะไม่กล้าทำผิดต่อภรรยาเพราะว่าถ้าเขาทำผิดจะทำไมโดนฟ้องค่ะนะคะถ้าเขาไปมีคนอื่นในขณะที่เขามีทะเบียนสมรสอยู่เขาจะโดนฟ้องค่ะนะคะแล้วก็ อาจจะหมดตัวได้เลยนะคะนั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมหนุ่มฝรั่งจะต้องซื่อสัตย์นะคะแล้วก็มีเป็นคนๆไปนะ ข้อที่เจ็ดค่ะเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองนะคะการที่เรามีแฟนฝรั่งนะคะการที่เราได้มาอยู่ต่างแดนนะคะหลายๆคนค่ะคุณได้มีโอกาสมาสานฝันของตัวเองค่ะที่คุณไม่เคยได้ทำใครที่ไม่เคยได้เรียนที่ตอนอยู่เมืองไทยนะคะคุณสามารถมีโอกาสได้มาเรียนที่นี่ค่ะเพราะคนที่นี่ค่ะเขาให้สิทธิ์คุณนะคะไม่ว่าคุณจะอายุมากแค่ไหนคุณก็สามารถที่จะเรียนแล้วก็สามารถที่จะมีอาชีพดีๆได้นะคะอยู่ที่ความพยายามของคุณนะคะเขาจะเปิดโอกาสให้กับคุณนะคะซึ่งคุณสามารถอยากมาเป็นอะไรอะอยากมาเป็นพยาบาลอยากมาเป็นคุณครูนะคะคุณสามารถที่จะสานฝันตัวเองได้นะคะถ้าคุณมีความพยายามมีความตั้งใจในการเรียนภาษานะคะเพราะเขาจะไม่ปิดกั้นนะคะเรื่องอายุจะไม่ใช่เป็นอุปสรรคในการทำงานเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะนะคะโอกาสดีๆอย่างนี้ค่ะเป็นของคุณนะคะถ้าคุณอยากที่จะมาเดินสายฝอนะคะคุณจะต้องยังไงเริ่มต้นนะคะภาษาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะคุณจะต้องได้บ้างคุณจะต้องได้บ้างนะคะบอกเลยนะคะถ้าบอกใครบอกว่าไม่ได้เลยนะคะคุณไปฝึกก่อนไปฝึกภาษามาก่อนเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเยอะค่ะขอแค่คุณมีความกล้าด้วยนะคะได้ภาษาแล้วมีความกล้านะคะกล้าที่จะวิดีโอคอลนะคะคุณอยากเจอเร็วคุณก็จะต้องวิดีโอคอลให้เร็วนะคะถ้าใครยังไม่วิดีโอคอลแล้วเขามาขอคุณแต่งงานอันนี้เชื่อไม่ได้นะคะใครที่วิดีโอคอลแล้วนะคะมัดใจเขานะฟังคลิปพี่ทอนะคะวิธีการมัดใจฝรั่งนะคะพี่ทอสอนไปให้เยอะมากเลยนะคะไปเปิดย้อนดูเอานะคะแล้วยังไงคะวิธีการวางตัวค่ะนะคะการที่เราจะต้องมีทั้ง อี คิว ไอ คิว พร้อมๆกันนะคะรู้จักพูดรู้จักถามการตั้งคำถามนะคะที่ดีนะคะทำยังไงให้เขาการสนทนาของเราเนี่ยไม่น่าเบื่อทำยังไงให้เขารู้สึกว่าคุยกับเราแล้วเขานะคะสบายใจอยากเล่าให้คุณฟังทุกเรื่องนะคะทำยังไงให้เขาอยากที่จะมาเจอเราเร็วๆนะคะตอนนี้ถึงจะมีโควิดนะคะแต่ถ้าประเทศเปิดเมื่อไหร่เขาจะต้องมาหาคุณทันทีนะคะเพราะว่าคุณจะต้องเป็นแค่หนึ่ง หนึ่งเดียวเท่านั้นของเขานะคะ ไม่ใช่เป็นในตัวเลือกของเขานะคะ วิธีการทำยังไงดูยังไงว่าเราไม่ใช่แค่ตัวเลือกของเขานะคะ ไปฟังคลิปที่ผ่านมาค่ะ มีนะคะ เป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ความชัดเจนที่เขาแสดงออกมาให้คุณเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ แล้วก็ยังไงคะ เสร็จแล้วมัดใจเขานะคะ มัดใจเขาทำยังไงให้เขารู้สึกอยากจะขอคุณแต่งงานตรงนี้แหละค่ะนะคะ หลายๆคนนะคะ คุณคือกว่าจะเราจะผ่านแต่ละ step step มานะคะ บอกเลยค่ะ ถ้าคุณนะคะไปรีบร้อนนะคะหนูคบมาขนาดนี้แล้วนะคะ เขาคิดยังไงกับหนู เขาจริงจังกับหนูแล้วหรือยัง เขาเป็นคนดี เป็นคนที่ใช่สำหรับเราแล้วหรือยังนะคะ บอกเลยค่ะ บางคนเนี่ยคาดหวังเยอะ พอคาดหวังเยอะนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยมันกดดันตัวเอง แล้วตัวคุณเองเนี่ยไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ลองปล่อยมันให้มันสบายๆดูค่ะนะคะ อย่าไปกำหนดว่าจะต้องเท่านี้เท่านั้นเท่านั้นฉันจะต้องแต่งงานอะไรอย่างนี้ อย่าไปกำหนดค่ะนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ การแต่งงานเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบเล็กๆนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือคุณและเขาอยู่กันอย่างมีความสุขหรือเปล่า คุณและเขาอยู่กันอย่างมีความเข้าใจหรือเปล่านะคะ นั่นแหละค่ะ มันจะเป็นเกราะป้องกันค่ะ ที่ทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยสามารถไปกันต่อได้ยาวๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ แล้วถ้าชอบคลิปคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่ทอด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย